มื้อนี้ต้มปลาทูป่นทุกคนใส่มะเขือ และผักกะแยงความหอม หากะมาแต่วัดสวยแล้ว สิมาป่นทุกคนบัดนี้นะ เอามะเขือลงก่อน โอ้มะเขือก็หลายหน่วยแท้ มีหนอนนำหนอนปลาแดก ป๊าดโถน้ำจุ่มจ้วง ทำเย่กบ น้ำพันมาแต่ทางใดมันคือเต็มโคกอันเนี้ย ป่นปลาทูทุกคน แนวกินกับบะอึดก็อึดได้บ้านนอกนะ นาตาลีก็มาเซน้ำเกลือก่อนในปลาทูก็ได้ เซก็บ่ทันดอกเพราะว่า มันสวยนะ ล้างออกจักหน่อย มีแต่ก้างทุกคน ปลาทูก็มีก้างคือกันเนาะ น้ำมันอยู่ในบักเขือในน้ำนะ ทับขี้พง อ่าได้ละเราก็ใส่พริกทุกคนเราเอา ตำไปแล้วหลักตำก่อน แล้วก็หอม หอมเป็นใบบ่มีมีแต่หอมแบบจั่งซี้ ใส่น้ำทุกคนปรุงก่อน ใส่จักหน่อย ของแซ่บของนัว แป้งนัวทุกคน เครื่องปรุงเราก็เรียบร้อยเบิดแล้วเด้อ ต้นหอมก็ใส่ไปแล้ว ชิมเบิ่งก่อน ได้แล้ว มาเด้อคุณพี่ อยู่เมืองนอกเพิ่น เพิ่นเฮาเพิ่นมักเอิ้นเฮากินข้าวเฮาเอิ้นเขามักเอิ้นเพิ่นกินข้าวเพิ่นก็มักเอิ้นคือกัน มาเด้อคุณยายมานำเด้อเบิดทุกคนเบิดทุกหม้องทุกบ่อนหั้นแหละ เอฟ ซี ทุกทุกคน ผักก็บ่หลายไปบัดนี้นะ หาบ่คน มื้อนี้ก็ จักวันที่หยังบ่ลืมมื้อลืมวันบ่ได้บอกเด้อมื้อนี้นะฟ้าวแฮงบ่ว่ากันเด้อเทื่อหน้าจั่งสิบอก หิวข้าวทุกคนมาเด้อมาเด้อ แค่นั้นก็ไก่สะใบตองก็ช่างมันเนาะมันละสะอยู่หั่นแหละ มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่านาตาลี ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเพิ่นคอมเมนต์ว่า ตูบน้อยนั่นไปนั่งคุยผู้บ่าวไว้กินไว้ถ่ายคลิปเด้อพวกเราขอบคุณค่ะ เสียงรถดังกระสร้างมันนะปัดมันปัดดังโพดทุกคนเนาะดังๆ อืม คลิปนี้สิบ่อะไรเด้อจ้ะเพิ่น ญาติเพิ่นญาติเพิ่นอันรำคาญ ค่อยเว้าค่อยจาเอา ต้องว่าอะไรญาติเพิ่นผู้บ่มักฟังก็มีเดะ ขอโทษเด้อ ก้าง แซ่บอยู่เด้อ กินทำเฮามีทุกคน อืม ปลาทูก็มีแต่ก้างบ่ โทษ แซ่บคือเก่า ขอบคุณคุณหลายๆเด้อทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่เบิ่งที่ชม เบิดทุกหม่องทุกบ่อนนั่นแหละที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาแต่ว่าดูย้อนหลัง ขอบคุณค่ะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงขึ้นให้เกินให้ร่ำให้รวย กินไปทุกคนมีหยังก็กินไปแซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็กิน คนเวียดคนจีนเขาหาเงินนั่น ได้หาได้สิบกินห้า คนลาวหาเงินน่ะได้สิบกินเบิด เห็นบอกคนเวียดเขากินทุกคน ผัดผักบุ้งตา ใส่ตอนน้ำมันหมูนั่นก็ แล้ว จักแซ่บจักนัวเห็นเขามาเฮ็ดเดือนนี่ อืม ครับ ขอบใจเด้อพี่น้องทางลาวค่ะ คันเบิ่งคันชมค่ะ บอกนางแหน่ว่าอยู่เบิ่งอยู่จั่งซี้ขอบใจ เอาเป็นภาษาลาวมาเด้อ แซ่บเนาะ หันหน้ากากนั่นโอ้ กินข้าวแล้วก็สิเข้าป่าคือเก่านะ ไปหาเห็ด บ่ได้อยู่บ่ได้เซานะ อืม ก้างปลา เราต้องขยันนะทุกคนเห็น YouTube นะ เขาสิไปนั่งท่าเล่อเขาสิไปนั่งเทอเล่อหลับตาซึมๆอยู่บ่ได้นะเห็น YouTube นะ โอ๊ยอยากจามเด้ เราต้องไปทุกคน ลงคลิปนี้แล้ว หาคลิปหน้าน่ะมาลง ลงคลิปนี้แล้วหาคลิปมาลงอีก สามคลิป ลงตัวนี้แล้ว เอาตัวนั้นมาลงต่อ ลงตัวนี้แล้ว หาตัวนั้นมาลงต่ออีก บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ทุกคน อืม ก้าง นี่ดิ อืม อืม แซ่บเด้อ ได้ก้าง จัดแมงวันตอม โอ้ย ความแซ่บความนัว อืมมันจะยำข้าง อืม ไปป้าทุกคนกินยากมีแต่ข้าง ที่เวลากินคนเดียวอยู่คุณอะ โลกข้างในสบายดีบัดดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนทุกคนทางลาวทางไทยจะเบิ่งที่ทุ่มทั้งเมืองนอกนะ